โอ้ยมุมสวยเลย อ่าครับแหลมแท่นแหลมแท่นของเรา โอ้แหลมแท่นยามเที่ยง โอ้ วันนี้ก็ยังแดดแรงอยู่ดีนะนี่นะ
อืม
ครับ
บอยแหลมที่แท่นตรงนี้ศุกร์เสาร์มี Walking Street
ลาของเรา Walking Street ครับ มีบางแสน Walking Street เลย
เออ
ใช่ไหมเวทีด้านหน้านี่ใช่ไหม
ใช่
โอเค เสาร์นี้เราต้องมาเดินดูสักหน่อยนะ
มีดนตรีด้วย
ไลฟ์คอนเสิร์ต อ่า ออกจากแหลมแท่นแล้ว กำลังจะวิ่งเข้าเส้น อ่า
ริมหาดบางแสนเออริมหาด
เรียบเรียบหาดบางแสน เอาละครับ เริ่มเห็นหาดบางแสนแล้ว นี่ ตอนนี้เขาเรียกหัวหาดไหม
อืมตอนนี้หัวหาด
ปลายหาด หัวหาดนะครับโอ้น้ำกำลังลง
ตอนเนี้ยเขาเรียกท้ายหาด
อ๋อเรียกท้ายหาด
ทางนู้นน่ะเขาเรียกหัวหาด
อ่าโอเคเรียกหัวหาดเรียกท้ายหาด
เราก็ไม่อยากเบรกเนาะ
<laughs> อ่า
เพราะถ้าเราพอนั่งทางนี้แล้วถ่ายอย่างเงี้ยมันจะจะบางถ่ายนู้นตรงเนี้ยขวาจะเห็นชัด
โอ้นะ อย่างนี้อ่ะอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
โอ้ว้าว
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ อ่าระวังชน โอ้โหกระเทือนเงินละ ช่วงพักเที่ยงวันธรรมดา หาดบางแสนก็จะเงียบ ก็ยังมีพอมีพอมีคนเที่ยวบ้างนะเนี่ย เนี่ย โอ้ อะไร
เขาถอดรองเท้าข้ามถนนจะไปอาบน้ำกระโดดไว้ระหว่างรอรอข้ามถนน
อืม อ๋อมันร้อน
ถนนมันร้อนอ่ะ
เออมันร้อนทำไมไม่ใส่รองเท้านะ
ตัวก็เปียกอะใส่รองเท้าเปียกก็เลอะเทอะอะนี่ เขากลับก็อาบน้ำ
กระเทือนหมดกล้อง
ก็ถ่ายยาวคนดูเบื่อเอาแบบ สั้น
พ่อจะไปลองกล้องเฉยๆ
ๆอ๋อเหรอ
เออ
ก็ว่าเวลาถ่าย แบบมันเยอะยาวไปอ่ะดูนานโดยไม่มีอะไรเงี้ยก็เบื่อ
ไม่มีอะไรมีต้นมะพร้าวเพียบเลยเนี่ย
เออ
อ่ารถยังมีมะพร้าวทะเลลง นี่เรากำลังจะถึงหัวหาดแล้วใช่ไหม
เอองูน่ะท้ายหาด
เออ หัวหาด
อันเนี้ยเขาเรียกหัวหาด
ไม่รู้เรื่องเลยเรียกไม่เรียกไม่ถูก
ไม่อยากจะเรียกอีก
แล้วหัวหาดกับท้ายหาดมันต่างกันยังไง
หัวหาดอะคนเยอะ
อ๋อคนจะเยอะใช่ไหมก็เลยเรียกหัวหาด นะฮะคนน้อย
ถึงก่อนเนี่ย
อืม
ถูกปะล่ะ ถึงก่อนจะถึงหัวหาดไงเพราะว่ายิงตรงปื๊บประมาณนี้ก็ถึงหัวหาด
อ๋อก็เมื่อกี้เราก็ถึงทางนู้นก่อนอ่ะไม่เรียกทางนู้นหัวหาดอ่ะ
ทางนู้นก็เรียกเส้นหลักนี่จ๊ะ
อ๋อเ
เข้าจากสุขุมวิทมาเส้นหลัก
ส้นหลัก
อ่าเถียงอีกไอ้อะอ่ะเถียงสิเอาเอาให้ชนะสิ
อ่า
เอาสิเอาให้ชนะสิ
อ่า
จะได้อธิบายให้ฟัง
ก็บอกว่าถึงก่อนนี่มาก็ไม่มีหลักเกณฑ์นี่มา
ก็จะเอาจากเส้นหลักมาไงเวลาเขามามาจากเส้นนู้นเนาะ
อ่ามีเส้นหลักโอเคโอเค มีเส้นหลักด้วยนะ
เส้นที่เรามาเนี่ยมันไม่ใช่เส้นหลัก
อ่าถึงแล้วเนี่ยเขาเรียกไม่อะไรวงเวียนเนี่ย
อืม
อืม ให้คนท้องถิ่นอธิบายสิ
ไม่รู้เหมือนกันคืออะไรก็ไม่รู้
<laughs> นี่ป้ายป้าย อ่างกาแฟ
เปลี่ยนหลายอย่างกันแต่ตรงเนี้ยบาดจะอย่างด่าอันนี้อีกอะ
โอเค เดี๋ยวก็จะถึง
เฮ้ยพอได้วะแล้วลุงเล็กไว้เอาเอาตรงนี้
ถึงกาแฟ ที่ไป ชิวชิว Coffee
ว้าว ถึงพ่อ